สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทุกคนครับ ผมบ๊อบครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมกันกับช่อง Money Hero ครับ และนี่ก็คือรายการหุ้นเด่นรอบวัน ประจำวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ นี่ก็เป็นการอัดรอบที่สองผมแล้วนะครับ เมื่อสักครู่นี้ผมอัดจบไปแล้วรอบหนึ่ง แต่ว่าไม่มีเสียงครับ ไม่มีปัญหา ตอนนี้แก้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กลับมามีเสียงแล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มวิเคราะห์กันแบบเร็วๆเลยนะครับ อีกรอบหนึ่ง เพราะว่าเดี๋ยวจะลงรายการค่ำเกินไปนั่นเองครับ แต่ว่าก่อนที่จะไปวิเคราะห์นะครับ วันนี้ก็มีเหตุการณ์แพนิคของตลาดเกิดขึ้นนะครับ หวังว่าทุกคนนะคงจะอยู่รอดปลอดภัยกันนะครับ โดยเฉพาะนักเรียนในคอร์สเนี่ยที่นั่งทับมือกันนะ เพราะว่าอาจารย์พืชก็มาไลฟ์บอกกันนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ส่วนตัวผมเนี่ยไม่ค่อยได้เฝ้าจอเท่าไหร่นะครับ ก็ไม่ได้ดูเลยตลาดช่วงบ่าย ออกไปทำธุระข้างนอกครับ ได้เห็นในไลฟ์อาจารย์พืชก็อ๋อตลาดลงนี่เอง ก็เลยได้รู้สาเหตุนะครับ แต่ว่าก็มีหลังไมค์มาถามหลายคนนะครับ ว่าถ้าเจออาการแบบนี้ของตลาดควรทำอย่างไรนะครับ ผมก็จะขออนุญาตนะครับ ลองเสนอไอเดียให้ดูนะว่า ปกติแล้วถ้าเจอ panic แบบนี้เราควรทำอย่างไรนะครับ แล้วก็ส่วนตัวของผมเองนะครับ ที่ผมเจอมากับตัวผมทำแบบไหนนะครับ ก็ผมจะแบ่งนะครับ การลงทุนออกเป็น สาม ประเภทเลย อันดับแรกนะครับ ก็คือ day trade ครับ day trade กลุ่มนี้เวลาเจอ panic เนี่ยมักจะรอดก่อนเพื่อนใช่ไหม เพราะว่าอยู่ในตลาดก็จะเห็นแบบ เฮ้ย ticker เริ่ม sell มาแล้ว หรือว่าหุ้นที่ตัวเองกำลังเทรดอยู่เริ่มเสียทรงแล้ว ก็จะได้ออกก่อนเพื่อนนะ เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ผมมองว่ารอดนะฮะ ตลาดที่ panic มาวันนี้กลุ่มนี้รอดครับ กลุ่มที่สองนะครับ กลุ่ม run trend ฮะ กลุ่มนี้จะดูอ่าเป็นพวก end of day นะครับ รอดูตลาดสิ้นวันแล้วค่อยตัดสินใจทำอะไรบางอย่างกับเขา อย่างเช่นถ้าตลาด new high แบบนี้นะครับ กลุ่มที่เล่น run trend นะครับ ก็จะซื้อ เอ ที ซี หรือว่าจะไป เอ ที โอ วันถัดไปนะครับ กลุ่มนี้เนี่ยผมมองว่าจะโดนหนักสุดนะ โดนหนักสุดเพื่อนเลย เพราะว่าเราจะรอเล่นตอน end of day นะครับ ซึ่งผมก็อยู่ในกลุ่มนี้ด้วย แต่ถ้าผมเจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับ หุ้นที่ผมถืออยู่นะ ในช่วงระหว่างวัน มีการหลุดแนวรับลงมา เดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูในช่วงของโซนนี้แล้วกันนะครับ อ่า เนี่ย โซนิกตรงนี้มีแนวรับที่หลุดลงมา ทิ้งไส้ลงมาแบบนี้นะครับ ช่วงระหว่างวันมันไม่เป็นไส้ไง มันเป็นเต็มแท่งนะครับ ถ้าผมอยู่ในหุ้นตัวนี้แล้วมีการหลุดโลแบบนี้ ผมคัดออกไปก่อนครึ่งหนึ่ง เหลือไว้อีกครึ่งหนึ่งครับ รอดู end of day ถ้าจังหวะตอนเย็นมีการลากกลับแล้วปิดเหนือจุด stop loss ได้วันถัดไปผมจะซื้อคืนครับ ไอ้ที่ขายไปเมื่อสักครู่นี้ผมจะซื้อคืนในวันนี้ อ่า ตั้ง เอ ที โอ ไปเลย แล้วก็ถือต่อครับ อันนี้คือจังหวะนะครับที่ผมจะใช้เป็นปกติเลยถ้าผม run trend นะครับ แต่ว่าถ้าเขาทิ้งไส้ลงมาตอนกลางวัน อ่า ไม่ใช่ ไม่ใช่ทิ้งไส้สิ ปิดแดงเต็มแท่งลงมาตอนกลางวันนะครับ แล้วก็ end of day ก็เต็มแท่งไปด้วย วันถัดไปผมก็ เอ ที โอ บอกว่าขายหมดฮะ cut loss ไปเลย ก็เอาข้อมูลมาฝากนะครับ ประมาณนี้นะ แล้วก็ประเภทที่สามนะครับ ประเภทลงทุน อันนี้ ไม่น่าจะได้ผลกระทบอะไรมากมายนะครับ เพราะว่า นักลงทุนเนี่ยเขาจะประเมินมูลค่านะครับ ถ้าหุ้นที่เขาจะซื้อเนี่ยมันต่ำกว่ามูลค่าที่แท้จริงเขาก็จะซื้อครับ เพราะฉะนั้นทุนต่ำอยู่แล้ว เวลาเจอ panic แบบนี้ ไม่น่าจะกระทบอะไรมากครับนะ แล้วก็ <laughs> ทั้งสามกลุ่มนะครับ ก็ประเมินแล้วว่า run trend น่าจะโดนหนักสุด ก็นะลองดูนะครับ ลองไปเป็น case study ดูว่าเหตุการณ์แบบนี้มันไม่ได้เกิดบ่อยๆเนาะถ้าเกิดครั้งหน้าเราควรจะทำอย่างไรนะครับ ก็ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะ นี่คือสิ่งที่ผมทำจริงๆในตลาดนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวไปวิเคราะห์หุ้นตัวแรกกันเลย ตัวแรกที่ติดสแกนมาในวันนี้คือ Sonic เนี่ยแหละครับ Sonic จ่อ high มาแล้วหลายรอบมาก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก รอบครับ วันนี้เบรกจนได้ เบรกในวันที่ตลาด panic ด้วยนะครับ แบบนี้มีนัยยะครับ เหมือนว่าจะไม่ยอมลง นะ เลือกที่จะขึ้นต่อนั่นเอง จุด stop loss ของ Sonic นะครับ สามจุดหนึ่งสี่ อันนี้เป็นเทรนขาขึ้นชัดเจนละ stop loss ก็ไม่ได้ไกลเท่าไหร่ ส่วนแนวต้านไม่มีเป็น all time high ครับ ก็เล็งเป้าขายที่ สี่ บาทไว้ก่อนเลยนะครับ เป็นจุด take profit แรกครับ ตัวนี้ก็น่าสนใจนะ เปิดมาตัวแรกก็น่าสนใจเลย ตัวที่สองนะครับ เป็น เซเว่น Up Warrant สี่ ครับ ตัวนี้ก็ภาพรวมเป็นขาขึ้นเช่นกันครับ แล้วก็มีการพักตัวหลังจากที่ขึ้นมาที่ high เนี่ย โซนประมาณ สี่สิบห้า สตางค์เนี่ย มีการพักตัวลงมานะครับ แล้วก็กลับไปไม่ทำ high ก็ทิ้งลงมาทำ hammer ครับ หลังจาก hammer แท่งนี้เสร็จปุ๊บราคาก็ออกข้างขนานไปเลยนะ ออกข้างไปเลย และมีการงัดขึ้นครับ ใครดูหุ้นเด่นรอบวันมาในสัปดาห์นี้จะได้เห็นคำศัพท์ใหม่ของผมนะครับ ก็คือการงัด ราคาเวลามีการทิ้งตัวลงมาแล้วออกข้าง แบบนี้ แล้วก็มีแท่งหนึ่งอ่ะ วันที่มันเปิดงัดขึ้นไปเหนือแนวต้าน นะ ใช้ศัพท์ขึ้นพักทะลุก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าดูตาม อี เอ็ม เอ แล้วราคาเขาเลื้อยตาม อี เอ็ม เอ แล้วงัดขึ้นแบบนี้ อันนี้ผมมองว่า เริ่มกลับตัวแล้ว มีโอกาสจะกลับไปอย่างน้อยๆแนวต้านเดิม ซึ่งก็ถึงแล้วด้วยนะครับ ทั้งสองแท่งเลยนะ ตรงนี้ต้านแรกนะครับ ตรงนี้ต้านสองถึงไปแล้วด้วยนะ ก็ ใครที่ของแต่ช่วงโซนนี้ฮะ ก็จะได้ขายช่วงแนวต้านไปด้วยบางส่วน แล้วก็ ลุ้นนะครับให้เขาทะลุแนวต้านไป ส่วนคนไม่มีของยังไม่แนะนำ เพราะว่ามันไกล stop loss เกินไปนะครับ ส่วนแนวต้านถัดไปของ เซเว่น Up Warrant สี่ ไม่มีนะ เป็น all time high ครับ ตัวถัดไปครับ Brook ครับ ตัวนี้เป็นจังหวะต่อเนื่อง เมื่อวานปิด ceiling นะ ช่วงกลางวันนะครับ แล้วก็ยืนได้จนถึงเย็น วันนี้เปิด gap วิ่งต่อครับ นักเรียนในคอร์สมาราธอนก็ ซิ่งไปนะฮะ ได้ขายช่วงโซนประมาณ เก้าสิบ ตังค์นะครับ ที่ทักมาบอกนะ ใครที่วางแผนการเล่นแบบใน day ไม่เป็นนะครับ ใน time frame เล็กไม่เป็นนะ ก็ดู time frame ใหญ่ครับ ตอนนี้ Brook เนี่ยน่าจะเป็น runaway gap นะ เปิด สอง gap แล้ว เพราะฉะนั้นนะครับ สามารถใช้ stop loss ที่ gap ล่างได้นะครับ โซนประมาณ เจ็ดสิบ สตางค์ครับ ถ้า gap ยังไม่ถูกปิด ชุดนี้ยังเป็น runaway gap อยู่ มีโอกาสจะไปได้ต่อครับ ส่วนแนวต้านถัดไปมองที่ หนึ่ง บาทนะครับ น่าสนใจครับตัวนี้ stop loss ก็ไม่ไกลเท่าไหร่ ตัวถัดไปครับ เค ดับเบิลยู เอ็ม ครับ ตัวนี้ก็ภาพรวมเป็นขาขึ้นอยู่แล้ว ขึ้นมาชนนะครับทำ double top แล้วก็ร่วงหลุดลงมาเสียทรงบริเวณนี้ครับ แล้วก็มีการกลับตัวได้เลย ขึ้นพักทะลุ พักทะลุ เนี่ยฮะ ขาขึ้นชัดเจนครับ มีแนวโน้มจะขึ้นต่อได้เรื่อยๆเลยนะครับ Net Income ก็โตมากด้วยในปี สองพันยี่สิบ ตอนนี้สิ่งที่เราควรทำกับ เค ดับเบิลยู เอ็ม คือรอย่อครับ รอพักตัวก่อน แล้วค่อยวางแผนการเล่น เพราะว่าตอนนี้มันไกล stop loss stop loss อยู่ที่ สี่จุดหกสี่ ส่วนแนวต้านนะครับ ไม่มีนะครับ เป็นหุ้น all time high ครับ ตัวถัดไปครับ ไอ ซี เอ็น ตัวนี้เป็นลักษณะของ sideway ครับ ช่วงนี้นะครับมีขึ้นพักทะลุ พักทะลุ เนี่ยราคาหลังจากทะลุโซนนี้ไปได้นะครับ โซนนี้ราคาก็แกว่งตัวลง แต่ว่าไม่หลุดแนวรับก่อนหน้านะครับ แนวรับก่อนหน้าอยู่โซนประมาณ สามจุดหกศูนย์ ครับ พอไม่หลุดก็มีโอกาสที่จะขึ้นนะมองอย่างนี้เลยนะครับ และวิธีเล่นหุ้น sideway ก็เนี่ยฮะ รับต่ำๆเด้งขายไปก่อน รับต่ำๆเด้งขายไปก่อน วางโซนชัดเจนฮะ เนี่ยวางโซนชัดเจน ลงมาเกินครึ่งนะครับ ก็เป็นจุดรับละ เด้งก็เป็นจุดขาย รับ ต่ำๆเด้งขายฮะ แล้วก็ ถ้าราคาสามารถเลือกข้างเป็นขาขึ้นต่อได้ก็ค่อยวางแผนการเล่นอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็วางแผนเทรดใน channel นี้ไปก่อน ตัวถัดไปครับ เซเว่น Up ตัวแม่นะครับ ตัวนี้ก็ภาพรวมเป็นขาขึ้น ตอนนี้ก็มีการงัดละ แนวต้าน หนึ่งจุดศูนย์ห้า มีโอกาสไปถึงครับ ตัวนี้งัดสวยเหลือเกินนะฮะ แล้วก็pattern พื้นฐานด้วยขึ้นพักทะลุครับ มีโอกาสไปต่อนะ stop loss นะครับ ศูนย์จุดแปดสาม ครับ น่าสนใจเหมือนกันครับ ตัวถัดไปครับ Brook Warrant ห้า ตัวนี้ค่อนข้างที่จะเหวี่ยงเกินไปนะครับ อันนี้ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ แต่ถ้าใครอยากซิ่งนะครับ ก็สามารถกำหนดจุด stop loss ตาม gap ได้นะครับ ชุดนี้น่าจะเป็น runaway gap มี stop loss อยู่ที่ ศูนย์จุดห้าสี่ ครับ ถ้าราคาลงมาไม่ปิด gap แล้วมีpattern การกลับตัวนะครับ พวก price action แบบ hammer หรือว่า bullish engulfing หรือว่าพวก morning doji star อะไรพวกนี้ฮะ ก็สามารถวางแผนการเล่นได้นะ หลังจากเกิด price action นะครับ ส่วนแนวต้านตัวนี้ไม่มีครับ เป็น all time high อีกแล้ว ลักษณะของหุ้น all time high นะครับ หลายๆคนคงสงสัยว่าแล้วเราจะไปขายที่ไหนดีนะครับ เวลาขายก็สามารถดู price action กลับตัวเป็นขาลง หรือว่าอาจจะขายเมื่อหลุด อี เอ็ม เอ ก็ได้ครับ ตัวถัดไปครับ Biz นะครับ B I Z ตัวนี้เปิด gap ด้วยอ่าสวยนะ มองว่าเป็น runaway gap ได้นะครับ หรือว่าเป็น breakaway gap ได้ คือคลื่นก่อนหน้านี้ผมไม่เห็นเนี่ย ผมมาเห็นช่วงสร้างตัวตรงนี้ ขึ้นพักทะลุสะสมกำลัง งั้นผมมองว่าเป็น breakaway gap แล้วกันนะครับ แม้ว่าเขาจะขึ้นมานานแล้วก็ตาม ตรงนี้นะครับ ถ้ามองว่าเป็น breakaway gap เนี่ย gap ต้องไม่โดนปิด gap ล่างอยู่ที่ สี่จุดหกแปด ครับ ซึ่งผมมองว่าไม่น่าจะลงมาถึง ไม่น่าจะ overlap แนวต้าน สี่จุดเจ็ดแปด ด้วยซ้ำนะครับ ถ้าลงมา overlap ก็แปลว่าขึ้นไม่สวยละ ขึ้นแบบมันจะขึ้นแบบสวิงอะแต่ว่าถ้าไม่ overlap นะ เขาจะออกตัวข้างๆนะครับ ออกไปข้างๆ สะสมกำลังเตรียมขึ้นใหม่ หรือว่ามีอีกทางหนึ่งคือขึ้นไปเลย เปิด runaway gap ต่อเลยนะครับ พรุ่งนี้ถ้า บี นะครับ มี runaway gap นะ เปิดกระโดดขึ้นไป เราสามารถตั้ง stop loss ที่ ห้าจุดหกห้า ได้นะครับ ซึ่งเป็นฐาน gap ล่าง แต่ว่าถ้าเขาไม่สามารถเปิด gap ขึ้นไปได้พรุ่งนี้ เปิดที่เดิมอยู่ในโซนเดิมนะครับ ก็รอครับ รอให้เขาสร้างฐานโซนนี้แหละนะ จนกว่าเขาจะมีแท่งเทียนกลับตัวค่อยวางแผนการเล่นนะครับ ส่วนแนวต้านนะ แนวต้านถัดไปนะครับ โซนประมาณ หก บาทนะ เป็นแนวต้านจิตวิทยาครับ ตัวถัดไปครับ work อ่า work สมชื่อฮะวันนี้ ขึ้นไป new high ได้อีกแล้ว หลังจากที่เขาเสียทรงขาขึ้นตรงนี้นะครับ หลุด low มาละ แล้วก็มีการกลับตัวได้แล้วด้วย ขึ้นพักทะลุ พักทะลุนะ เห็นไหม break high สองรอบแล้วนะครับ ผมมองว่าเป็นเทรนด์แล้วในคลื่นย่อย คลื่นย่อยพร้อมที่จะวิ่งผ่านคลื่นใหญ่นะครับ ยี่สิบสองจุดแปด นี่คือแนวต้านคลื่นใหญ่ คลื่นย่อยมาสวยครับ เดี๋ยวรอคลื่นใหญ่ ใครวางแผนการเล่นตรงนี้ก็ได้เลยนะ ไม่ต้องรอคลื่นใหญ่นะครับ เพราะว่าคลื่นย่อยทำทรงได้ดี stop loss นะครับ สิบเก้าจุดหนึ่ง แนวต้าน ยี่สิบสองจุดแปด ถ้าผ่านได้ไปต่อครับ แนวต้านถัดไปมอง ยี่สิบห้า บาทนะครับ เป็นแนวต้านจิตวิทยาแล้วก็ สามสิบ บาทตามลำดับครับ ตัวถัดไปครับ บี แอล เอ ครับ ตัวนี้เป็นจังหวะการขึ้นต่อเนื่องนะ หลังจากที่เมื่อวาน break high มาได้นะครับ วันนี้ก็วิ่งต่อเลย ไม่แนะนำให้ตามเด็ดขาดเลยนะครับ เพราะว่าทุนคุณจะสูงเกินไป ถ้าใครหาจังหวะ day trade ไม่ได้ไม่ควรเล่นครับ ตัวนี้ก็ปล่อยให้เขาวิ่งไปนะ แล้วก็รอให้ย่อครับ เอาเข้า favorite ไว้รอย่อ ถ้าย่อลงมาต้องกล้าที่จะวางแผนการเล่นนะครับ เพราะว่าเทรนเขาเลือกแล้วชัดเจนแล้วว่าเป็นขาขึ้นครับ ก็ต้องรอให้เขาพักตัวแล้วค่อยเล่นนะ เหมือนรอบก่อนหน้านี้เนี่ยเขาก็เนี่ยมีการ break high ได้เหมือนกันนะครับ break high เสร็จไปได้ สามสี่ วันก็ทิ้งฮะ จังหวะนี้ลงมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของที่ขึ้นนะครับ ขึ้นไปตรงนี้ลงมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ก็ควรจะวางแผนการเล่น มี price action แล้วด้วยนะครับ Three White Soldier ก็มีนะ เป็นอ่า Three Inside Out ก็มีนะครับ จังหวะนี้ แล้วเขาก็กลับตัวไปชนแนวต้านเดิมจนได้ ชุดนี้ก็น่าจะรอเล่นคล้ายๆกันฮะรอย่อก่อน ลงมาสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของฐานนี้นะครับ ฐานนี้ ลงมาเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็วางแผนการเล่นได้นะ แล้วก็รอไปขายที่แนวต้านนะครับ เป็นจังหวะ buy on dip ไป ตัวนี้ก็น่าสนใจฮะ เข้า favorite รอไว้เลย ตัวถัดไปครับ ไอ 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 Warrant หนึ่ง ครับ ตัวนี้ก็สวยนะ เนี่ยมีการทะลุแนวต้านนะครับ ทะลุแนวต้านเสร็จวันนี้ขึ้นต่อ แต่ผมมองว่าผมอยากจะให้เขาพักตัวเป็นคลื่นย่อยซะก่อนนะครับ ถ้าจะวางแผนการเล่นตรงนี้เนี่ยมันไกล stop loss เกินไปสำหรับผมนะ หรือว่าคุณอาจจะใช้ stop loss ที่ gap บนก็ได้นะครับ สองจุดหนึ่งหก เนี่ย ถ้าราคาไม่หลุด สองจุดหนึ่งหก ก็มีโอกาสที่จะพักตัวเพื่อขึ้นต่อนะ เฉพาะเทรดสั้นนะครับ แต่ว่าเทรดแบบ run trend นะน่าจะต้องรอคลื่นก่อน รอพักแล้วก็รอทะลุก่อน ค่อยวางแผนการเล่นตอนทะลุรอบใหม่นะครับ อันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะ แต่ว่าจริงๆแล้ว ยี่สิบ ตัวในวันนี้ผมสนใจเป็นพิเศษอยู่ สอง ตัวนะครับ แต่ยังไม่ถึง <laughs> เดี๋ยวรอต่อไปนะครับ ตัวที่ผมชอบเป็นพิเศษนะ แต่ว่าเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องชอบเหมือนผมนะครับ ชอบตัวอื่นก็ได้นะ ตัวถัดไปนะครับโมโนอ่าตัวนี้ก็ หลังจากที่เราทำตามแผนกันมาแล้วนะครับ ราคาสุดท้ายมันหลุด low ไปที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งแผนก่อนหน้านี้ก็คือตัวโมโนเนี่ยมองว่าน่าจะกลับตัวโซนนี้มีการขึ้นพักทะลุ ทะลุเสร็จราคาทิ้งฮะ ทิ้งเสร็จปุ๊บ ราคาลงมาใกล้คลื่นศูนย์ อันนี้เป็นหนึ่งแล้วนะ อันนี้เป็นศูนย์ ขึ้นศูนย์ปุ๊บ มีแท่งเทียนกลับตัวครับ ก็หลายๆคนวางแผนการเล่นตรงนี้เพราะว่าความเสี่ยงต่ำนะครับ พอราคาเด้งขึ้นมาชุดนี้มาชน lower low ก่อนหน้านะครับ ก็มีการทำ shooting star แล้วก็ทิ้งตัวลงมา ทิ้งตัวลงมาเสร็จปุ๊บ ยืนไม่อยู่ฮะหลุดแนวรับ ก็ต้อง cut นะครับ ใครเล่นตรงนี้แล้วไม่ได้ขายข้างบนก็ต้อง cut ตอนหลุดแนวรับ เพราะว่ามันเสียทรงไปแล้ว และปัจจุบันนี้นะครับ การเด้งขึ้นก็เป็นการเด้งขึ้นเพื่อ ลงต่อนะครับ ตราบใดที่เขายังไม่สร้างคลื่นใหม่ ยังไม่ขึ้นมาทะลุก็ยังจะลงต่อได้เรื่อยๆ เพราะฉะนั้น รีบคัดออกมานะครับ ถ้าใครยังมีอยู่ ตัวถัดไปครับ ไอ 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 อ่า ตัวแม่สวยนะครับ ตัวแม่เป็นทรงแบบ ขึ้น โค้งลง แล้วก็ new high นะครับ อันนี้ผมชอบเลยนะ แต่ยังไม่ใช่ตัวที่ชอบที่สุดนะครับ <laughs> เพราะว่าตัวที่ชอบที่สุดเนี่ย stop loss มันต้องใกล้อะตัวนี้วันนี้ราคาปิด แปดจุดห้า นะครับ stop loss ตามทรงคลื่นอยู่ที่ เจ็ดจุดสี่ห้า ส่วนตัวผมมองว่ายังไกลอยู่นะครับ แต่ก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันแหละนะ ต้องไปดูพื้นฐานด้วยนะครับว่าตัวนี้ทำไมราคาขึ้นได้ new high ได้ขนาดนี้งบดีหรือเปล่า หรือว่ามี story อะไรก็ต้องไปรอดูพื้นฐานนะครับ ไปทำการบ้านกันนะ แต่ทางเทคนิคเนี่ยเป็นขาขึ้นชัดเจนครับ stop loss เจ็ดจุดสี่ห้า ราคาปัจจุบัน แปดจุดห้า ครับ แนวต้านถัดไปมอง สิบ บาทนะครับ เป็นแนวต้านจิตวิทยาครับ ตัวถัดไปครับ เค จี ไอ ตัวนี้ขึ้นไปสูงมากแหละ วันที่ติดสแกนมานะครับ ก็น่าจะเป็นวันที่ สามสิบ นะ สามสิบ เมษา break high ทั้งคลื่นย่อยนะครับ คลื่นย่อยตรงนี้ แล้วก็คลื่นใหญ่ตรงนี้ break high เสร็จปุ๊บนะครับ ใครเอาเข้า favorite ไว้เนี่ย จะได้ซื้ออีกทีหนึ่งเมื่อวานนี้ เนี่ย จะได้ซื้ออีกทีหนึ่งเมื่อวานนี้ก็คือวันที่ สิบสอง พฤษภา เพราะว่าราคาเขามีการพักตัวออกข้าง สอง วัน แล้วก็ break high ต่อนะครับ นี่คือจุดซื้อเลย แล้วก็วันนี้ก็ขึ้นไปต่ออีกนะครับ ไปถึง เจ็ดจุดสอง เลยทีเดียว อืม แล้วก็ปิด เจ็ดจุดสอง ด้วยนะ ถือว่าปิดเต็มแท่งครับ พรุ่งนี้มีโอกาสจะวิ่งต่อ สวยดีครับ เค จี ไอ ใครหาจังหวะเทรดแบบนี้ไม่ได้นะครับ ใครที่ไม่ได้เข้า favorite รอไว้ก็ต้องหาจังหวะแบบ day trade day trade เอานะครับ แต่ใครที่หาจังหวะ day trade ไม่เป็นครับ รออย่างเดียวครับ รอให้เขาพักตัวชัดๆซะก่อน ค่อยวางแผนการเล่นนะครับ ส่วนจุด stop loss นะครับ ล่าสุดเลยของ เค จี ไอ จะอยู่ที่ ห้าจุดเจ็ดห้า ครับ แนวต้านไม่มีแล้วนะ เป็น all time high แล้วนะครับ ตัวถัดไปครับ ทิปครับ ตัวนี้ภาพรวมก็เป็น all time high ครับ วันนี้ก็วิ่งขึ้นต่อเนื่อง ใครที่จะเก็งกำไรนะครับ สามารถใช้ gap ตรงนี้เป็น stop loss ได้ครับที่ สามสิบสอง บาท เพราะว่าเป็น runaway gap ครับ เป็น gap ต่อเนื่องนั่นเองนะ วันนี้ก็เปิดกระโดดขึ้นไปแล้ววิ่งต่อได้เลยนะครับ ถ้าใครคิดว่าตัวนี้มันราคาปัจจุบันมันไกล stop loss เกินไปก็ไม่ต้องเล่นนะ เอาเข้า favorite ไว้ครับ รอย่อ ถ้าย่อมาเมื่อไหร่ก็เป็นโอกาสนะ แต่ว่าคนที่ไม่ชอบ stop loss ตาม gap ก็มี เดี๋ยวเอา stop loss ตามคลื่นไปนะครับ ยี่สิบ เท่าไหร่เนี่ย ยี่สิบเก้าจุดห้าศูนย์ นะครับ นี่คือ stop loss ตามคลื่นของเขานะ ตราบใดที่เขายังไม่เสียทรงยังไม่หลุด high low ก่อนหน้าครับ เขาก็ยังคงจะเป็นขาขึ้นต่อไป และแนวต้านไม่มีด้วยเป็น all time high นะครับ ตัวถัดไปครับ Maybank กิมเองนะครับ หรือว่า เอ็ม บี เค อี ที ครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ผมชอบนะครับ ตัวแรกนะ โอ้โห วิเคราะห์กันมาตั้งหลายตัว เจอตัวที่ชอบสักทีนะครับ เป็นตัวแรกของวันนี้เลยนะครับ เป็นตัวที่ผมชอบนะ เพราะว่าภาพรวมทรงคลื่นเขามันดีมากอะนะ สร้างฐานมาตั้งแต่โหปีที่แล้วอะเดือนสามปีที่แล้วนะครับ แล้วก็เนี่ยมีการเสียทรงในคลื่นใหญ่นะครับ แล้วก็กลับตัวได้ในคลื่นใหญ่ ชุดนี้ผมมองเป็นหนึ่งนะครับ เป็น A ขึ้น B ลงทำ C มองอย่างนี้นะ มันอาจจะไม่เป็นอย่างนี้ก็ได้นะครับนะแต่ผมมองแบบนี้ <laughs> นะก็ชุดนี้ขึ้นมาสวยครับ มี Divergence ในคลื่นใหญ่ราคาร่วงลงมา มี Divergence ในคลื่นย่อยสร้างขึ้นไปทำ B ครับ แล้วก็ทิ้งลงมาทำ C แล้วก็สร้างคลื่นย่อยอีกขึ้นพักทะลุพักปุ๊บ ราคาเปิด breakaway gap ข้าม B ไปเลย ชุดนี้น่าจะเป็น สาม extension ได้ น่าจะไปได้ไกลนะครับ โซนประมาณ ยี่สิบ บาท แนวต้านในกราฟมันนะแล้วก็ล่าสุดปัจจุบันหลังจากเปิด breakaway gap ขึ้นมาเนี่ยเขาขึ้นต่อไปได้ สาม วัน แล้วก็พักตัวอยู่ประมาณ สี่ วัน แล้วก็ทะลุได้ครับเนี่ยฮะถือว่าสวยครับ ทะลุแบบนี้ถือว่าสวยเพราะว่า พักตัวสั้นแล้ว break high ได้ stop loss ใกล้ครับ stop loss สิบสองบาทหกสิบ ปัจจุบันราคา สิบสามบาทหกสิบ นะครับ เนี่ยของดีฮะน่าจะอยู่ใน wave สาม แล้วก็มีโอกาสจะไปได้ไกลนะก็ลองวางแผนกันเล่นดูนะครับ ตัวนี้ stop loss มันมันไม่ได้ไกลมากนะครับ ส่วนพื้นฐาน net income ปีล่าสุดก็ถือว่าดีครับ ดีกว่าเมื่อ สอง ปีก่อนหน้าด้วยซ้ำนะน่าจะงบดีด้วยนะครับ ก็ไปตาม เค จี ไอ นะ เค จี ไอ ก็วิ่งไปก่อนละ <laughs> น่าจะไปได้นะครับ น่าจะไปได้ดี ก็ลองหากันเล่นได้นะครับตัวนี้ ตัวถัดไปครับ อาร์ ดับเบิลยู ไอ Warrant สอง ครับ ตัวนี้ผมมองว่าเทรนภาพรวมเป็นขาขึ้นก็จริง แต่ว่ามันเหวี่ยงเกินไปนะครับ เห็นไหมมันเหวี่ยงเกินไป ระหว่างวันไม่รู้เลยว่า bid offer เป็นยังไงนะครับเนี่ยเยอะหรือน้อยยังไงก็ไม่รู้ เหวี่ยงได้ขนาดนี้ผมมองว่าน่าจะน้อยแหละ แต่ภาพรวมก็เป็นขาขึ้นอยู่ดีนะครับ ใครจะเทรดตัวนี้รอราคานิ่งๆก่อน แล้วก็ใช้ ศูนย์จุดสี่สาม เป็นจุด stop loss นะครับ ถ้าไม่หลุดตรงนี้ภาพรวมก็ยังคงเป็นขาขึ้นอยู่นั่นเองครับ ตัวถัดไปครับ Sonic Warrant หนึ่ง อันนี้น่าจะมาตามแม่ ถ้าดู time frame day มันไม่เห็นอะไรนะครับ มันไม่มีเทรนให้เล่น แต่ว่าถ้าดูใน time frame เล็กเนี่ย จริงๆมันจบไปแล้วนะ time frame เล็กจบไปแล้วสองรอบ ถ้าเป็นผมนะครับ ผมเห็นชุดกลับตัวชุดเนี้ย หนึ่งจุดสี่เจ็ด นะครับ มี divergence โซนนี้ทำ อ่าโห กี่ กี่ bottom ก็ไม่รู้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า <laughs> bottom ห้า ครั้งครับ ราคาดีกลับขึ้นไป พักทะลุสะสมกำลัง ไม่หลุด low ฐานศูนย์ครับ สุดท้าย break high บินนะครับ ขึ้นไปต่อนะครับ อาจจะเป็น สาม ตรงนี้จะเป็น สี่ ตรงนี้จะเป็น ห้า ก็ได้ แล้วก็มีการเสียทรงครับ ซิกแซกลงมา จบเทรนนะฮะ แล้วก็สร้างใหม่ ขึ้นพักทะลุเริ่มหนึ่งใหม่นะครับ ทิ้งตัวลง ขึ้น B ลง สี่ นะครับ สุดท้าย break ฮะ รอบสอง เนี่ยฮะ จบไปละ ราคาลงมาลึกนะฮะ ชุดนี้มีการ overlap ด้วยนะครับ overlap ด้วย แสดงว่า wave wave ห้ามันจบแถวๆนี้นะครับ wave ห้าน่าจบแถวนี้ อันนี้คือไม่ได้ละเอียดมากนะครับ เขียนให้ดูเฉยๆ จริงๆ ถ้าจะวัดละเอียดต้องมี indicator แล้วก็ใช้ Fibo ช่วยด้วย แต่ผมมองด้วยตาเปล่าเนี่ย ผมเห็นทรงคลื่นแบบนี้ผมจำได้ครับ ผมดูมาเยอะนะ <laughs> ลองดูนะครับ เราทุกคนทำได้เหมือนกันนะครับ ถ้าดูบ่อยๆจำ pattern ได้ มันโอ้โหมันเข้ามาในหัวเองเลย เข้ามาในหัวปุ๊บ พอเรามองปุ๊บมัน เฮ้ย นี่มันใช่ จังหวะนี้มันทะลุ จังหวะนี้มันมี volume เข้า เราจะรู้เองโดยอัตโนมัติเลย ลองดูบ่อยๆนะ เราจะจำได้ครับ แล้วก็การฟอร์มตัวขึ้นสังเกตไหม ชุดคลื่นศูนย์คลื่นหนึ่งตรงนี้เนี่ย เหมือนกันเลยฮะ เหมือนกันเลย จังหวะ break out เหมือนกันอีกนะ เห็นไหม ถ้าเราจำติดตาได้แบบนี้ฮะ เราจะได้ของตั้งแต่ต้น trend wave สามแล้วก็ไปขาย ต้น trend wave สามแล้วก็ไปขาย ลองดูนะครับ ลองฝึกดูบ่อยๆ เนี่ย ถ้ามองใน time frame เล็กใน Sonic Warrant หนึ่งเนี่ย ผมเห็นแบบนี้ เห็นมาตั้งแต่โซนนี้แหละ ตั้งแต่สร้างฐานละ แต่ถ้าไปดูใน time frame day ไม่เห็นอะไรเลยฮะ เพราะว่ามันไม่มีอะไร <laughs> มันเพิ่งเข้าตลาดมาได้ไม่กี่วันนะครับ ห้าวันเอง แต่ก็มีตรงนี้ที่เป็นจุดสังเกตนะครับ แดง แท่งแดงตรงนี้ปิดต่ำ เห็นไหม เขียวเปิดโดดฮะ อันนี้ก็เป็นท่าไม้ตายอีกท่าหนึ่งที่ผมชอบใช้ใน time frame day นะ แดงปิดต่ำ เขียวเปิดโดดฮะ ราคาก็ขึ้น เป็นลักษณะของการกลับตัว three side out นะครับ แล้วก็มี bullish engulfing ผสมด้วย อันนี้ผมก็ชอบนะครับท่านี้ คือมันเป็นท่าที่แบบแอบคนเล่นน่ะ คนไม่ค่อยสนใจในช่วงนี้นะครับ ราคาก็จะค่อยๆแอบขึ้นนะ ก็ลองเอาไปใช้ได้นะครับท่านี้ ส่วนการวิเคราะห์ใน Time Frame Day ตัวนี้ผมมอง หนึ่งจุดสี่เจ็ด เลยเป็น stop loss นะครับ ถ้าราคาย่อตัวลงมาไม่หลุด หนึ่งจุดสี่เจ็ด ก็มีโอกาสจะทำ bottom แล้ววิ่งขึ้นต่อได้นะครับ ตัวถัดไปครับ เอ อี ซี Warrant หก ครับ เป็น sideway ครับ ภาพรวมขาขึ้นนะครับ เทรนขาขึ้นชัดเจน แต่ตอนนี้ติด sideway แน่นอนนะวิธีการเล่น sideway ครับ แบ่งโซนดีๆ ลงมานะครับ รับเด้งขึ้นไปกรอบบนขาย ลงมากรอบล่างรับ เด้งขึ้นไปกรอบบนขายนะครับ ง่ายๆเลย stop loss นะครับของ เอ อี ซี Warrant หก จะอยู่ที่ ศูนย์จุดสองเจ็ด ครับ แนวต้าน ศูนย์จุดห้าสาม ครับ ตัวสุดท้ายครับ ไอ เอ็ม เอช ตัวนี้เป็นตัวที่สองนะครับ ที่ผมบอกว่าผมชอบที่สุดในวันนี้ ที่ชอบเพราะว่าอะไร ใครที่ดู หุ้นเด่นมานะครับ จะรู้สไตล์การเล่นของผมนี้นะ ผมชอบหุ้นที่ความเสี่ยงต่ำ ตัวนี้ stop loss ห้าจุดสองศูนย์ ผมมองตรงนี้นะเป็น stop loss แล้วราคาลงมานะครับ ต่ำสุด ห้าจุดสองห้า แล้ววันนี้มีเขียวดีดกลับ แต่ยังไม่ใช่ pattern การกลับตัว นะ แค่เขียวเฉยๆและความเสี่ยงต่ำนะตอนนี้ ห้าจุดเจ็ด กับ ห้าจุดสองห้า นะครับ เอ่อ ห้าจุดสอง สิ ขออภัยครับ ห้าจุดเจ็ด กับ ห้าจุดสอง ความเสี่ยงต่ำนะครับ คุ้มแหละ ถ้าราคามันกลับตัวโซนนี้ได้ แล้วก็ขึ้นไปถึงแนวต้าน เจ็ดจุดสองห้า ได้ ดู อาร์ อาร์ ครับ ยังไงก็คุ้มนะ ตัวนี้ก็เลยเป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมชอบ ภาพรวมเป็นเทรนขาขึ้น ลงมาเล่นใกล้ๆแนวรับ มีโอกาสจะเด้งกลับขึ้นไปข้างบน นี่ฮะ ครบสูตรเลย อ่ะ ก็ ลองวางแผนกันเล่นดูนะครับ ลองดูศึกษาพื้นฐานด้วยนะ ไม่ใช่ หลับตาจิ้มนะครับ ไม่เอานะแบบนั้น <laughs> เอาละครับ ก็จบลงมาแล้วสำหรับการวิเคราะห์หุ้นทั้ง ยี่สิบ ตัวของผมในวันนี้ครับ หวังว่าหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วก็อย่าลืมเอาไปศึกษาพื้นฐานต่อกันด้วยนะครับ หุ้นตัวไหนที่เราตัดสินใจลงทุนแล้วนะครับ เราต้องรู้ด้วยว่าเขาทำกิจการอะไรนะครับ เราจะได้อุ่นใจสบายใจในการวางแผนการเล่นหุ้นตัวนั้นครับ การลงทุนมีความเสี่ยงนะ อย่าลืมศึกษาพื้นฐานดีๆครับ ก็มาถึงช่วงท้ายของรายการแล้วนะครับ ขอฝากประชันก่อนนะครับ สักสองเรื่องก่อนที่จะจากกันไปวันนี้นะครับ เรื่องที่หนึ่งเลยสำหรับเพื่อนๆที่สนใจอยากจะสนับสนุนช่อง Money Hero ผ่านทาง YouTube ครับ สามารถคลิกที่ปุ่มสมัครตรงนี้ได้นะครับ และเมื่อเพื่อนๆเป็นสมาชิกแล้วเพื่อนๆจะได้รับหุ้นการบ้านทุกวันอาทิตย์ครับ ได้ดูคลิปการอัปเดต เซ็ต ห้าสิบ ช่วงกลางสัปดาห์ครับ และพิเศษสุดๆจะได้ดูไลฟ์ของผมกับอาจารย์พืชนะครับ สัปดาห์ละ สอง ครั้ง ครั้งละ สามสิบ นาทีครับ แล้วก็เรื่องที่สองนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจศึกษาหุ้นอย่างจริงจังนะครับ อยากจะเรียนนับ wave กับทาง Money Hero นะครับ ก็สามารถติดต่อได้ที่ ไลน์ นะครับ แอท Money Hero ทางช่องเรามีสอนนับ wave ตั้งแต่ wave ศูนย์นะครับ wave หนึ่ง ดู indicator ประกอบนะครับ แล้วก็วิธีการวัดเป้าหา wave สาม ในอนาคตครับนะใครสนใจศึกษาอย่างจริงจังก็ติดต่อได้ตรงนี้เลยนะครับ ไลน์ แอท Money Hero ครับ และ แถมอีกเรื่องนึงนะครับ เรื่องสุดท้ายนะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจอยากจะสอบถามว่าหุ้นตัวเองเป็นเทรนด์อะไรนะครับ เราควรวางแผนการเล่นต่อไปอย่างไรดี สามารถพิมพ์ชื่อหุ้นแบบนี้ตามด้วย hashtag MoneyHero ให้มันขึ้นสีฟ้าแบบนี้นะ นะครับ ทางทีมงานเราจะรวบรวมนะครับ คนที่ทำถูกกติกาเนี่ยรวบรวมคำถามไปตอบในรายการ hashtag MoneyHero ที่จะลงให้ดูทุกเช้าวันอาทิตย์ครับ แต่ถ้ามีคนขอกันเข้ามาเกิน ห้าร้อย คอมเมนต์นะครับ รวมจันทร์ถึงศุกร์เลยนะ เกิน ห้าร้อย คอมเมนต์นะ ผมจะวิเคราะห์เพิ่มนะครับ จาก สิบ ตัวเป็น สิบห้า ตัวให้ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมนะครับ ขอกันเข้ามาเยอะครับ เอาละครับ ถึงช่วงท้ายของรายการแล้วนะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราเช่นเคยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราช่อง Money Hero ครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ